แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
นี่ แกเอามะเขือมาให้น้องฉันอมทำไมเนี่ย
แล้วมึงจะทำไมวะ หรือว่ามึงจะอมแทน เอาเปล่า นี่ กูมีเงินโอเคป่ะ
โอ้ เป็นหมื่นเลยเหรอ นี่ ว่าแต่รปภ.แบบแกเนี่ยเอาเงินมาจากไหนตั้ง10,000ฮะ
เรื่องของกู ทีเนี่ย จะให้กูเอามะเขือเนี่ยให้น้องมึงอมได้ยัง
เชิญเลยค่ะคุณพี่ คุณพี่เชิญทำได้เลยค่ะ เอาเลยค่ะ
พี่นุ้ยพี่เป็นบ้าอะไรของพี่เนี่ยพี่จะให้ฉันเอาไม้มะเขือเนี่ยนะเฮ้ยน่ากลัวก็น่ากลัวอันก็ใหญ่อะ
อย่าเตย อมไปเถอะนะ แป๊บเดียวก็ได้เงินละ งานง่ายๆแค่เนี้ยแกทนทนทำไปเถอะ เงินตั้ง10,000เลยนะเว้ย ไม่อยากได้หรือไง
ว่าไงจ๊ะ อมได้ยัง
ค่ะ อมก็อม
เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนใจละ กูเพิ่มให้อีก 10,000 กูจะพาน้องสาวมึงไปนอนด้วย แบบเนี้ย มึงคงจะโอเคนะ
ตายละ เงินทั้งนั้นเลยอะ โอเคสิคะคุณพี่ คุณพี่อยากทำอะไรเนี่ยเชิญเลยค่ะเต็มที่เลยนะคะ
พี่นุ้ย โคตรเลว
หือ แกกล้าตบฉันเหรอ ฉันเป็นพี่สาวแกนะ
พี่หาอะไรวะปล่อยให้คนแปลกหน้ามาทำแบบนี้กับน้องสาวตัวเองอะ
ยายเตย แกก็ทนทนทำไปหน่อยละกันนะแกอย่าคิดเล็กคิดน้อยไปเลย แค่ไปกับเขาอมมะเขือนิดหน่อย แกนี่ก็ได้เงินมาใช้แล้วนะดูสิแกไม่อยากได้เงินหรือไง
เอาละ ตอนเนี้ย เธอต้องอมให้ฉันดูก่อน ฉันอยากจะดูหน้าฟินๆของเธอ
ฉันไม่เอาแล้ว อมบ้าอมบออะไรเนี่ย
เอา ยายเตยยายเตย
คุณ
อย่านะอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
คือ ผมแค่
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นอะ ถ้าคุณไม่เอามะเขือยัดปากฉันฉันก็คงไม่ต้องมาทะเลาะกับพี่แบบนี้หรอก
นี่คุณ เขาไม่สมควรที่จะเป็นพี่สาวคุณหรอกนะ
ค่ะเสี่ย ยังไงคืนนี้เนี่ยเสี่ยก็เตยน้องสาวฉันแน่นอนค่ะ แต่เสี่ยอย่าลืมที่เราตกลงกันไว้นะคะ 10,000 บาทถ้วน <laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวเสี่ยรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ ค่ะ น้องสาวโง่เว้ย จะโดนหลอกใครแล้วยังไม่รู้ตัวอีก
คุณทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ แถมคุณยังต้องเสียเงินเพราะฉันอีก
ผมมีเงิน ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ แล้วอีกอย่างเนี่ย ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ ผมจะได้คุณไหมล่ะ